ไม่ได้ ถึงทีจะไม่รู้ว่าเราเป็นพี่คืนนั้น แต่นายทีก็หลงรักพี่คืนนั้นไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด
พี่ไทย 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 พี่ไทย
เอ้ย
ผมเจอพี่คนนั้นแล้ว โคตรโชคดีเลยอะ
เหรอ ดีใจด้วย เป็นไงบ้างอะ
เราไปเดินเล่นกันเถอะพี่ โคตรโรแมนติกเลยรู้ป่ะ แล้วบรรยากาศรอบๆนะ ดีมากเลยอะคืนนั้นนะผมมีความสุขมากเลยนะพี่ แล้วก็ เดี๋ยวนะ พี่รู้เหรอ ผมหมายถึงใครอะ
เอ้า รู้สิ ก็ตั้งแต่เรารู้จักกันนายก็พูดถึงอยู่แต่คนเดียวปะล่ะ คนที่เจอแล้วก็อยากจะเจออีกอะ แล้วเป็นไง พี่คนนั้น เขาชื่ออะไรอะสวยไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขาใส่หน้ากากมาอีกแล้วอ่ะ แถมคราวนี้เนี่ยก็โพกผ้าปิดหน้าปิดตาด้วย ผมถามชื่อเขาแล้วนะ แต่เขาก็ไม่ยอมบอก เขาบอกว่าเขาเป็นคนดัง แต่ผมว่าเขาเขินผมแน่ๆเลยอ่ะ
คิดไปเองหรือเปล่า ที่เขาไม่บอกชื่อเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ชอบนายก็ได้
แต่ผมว่าเขาก็ต้องมีใจบ้างแหละ นี่คืนนี้เขาก็นัดผมไปเจออีกนะพี่
ที่เขานัดเจอนาย ก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้นายโดนยายปิ๊งปิ๊งคาบกินไงล่ะ
พี่ไทย พี่ไทย
เฮ้ย
ถ้าผมจะจริงจังกับพี่คืนนั้น ผมควรทำไงดีอะ
ไม่ได้ นายจะจริงจังกับพี่คืนนั้นไม่ได้เด็ดขาด เขาก็แค่ลูกค้ามาหาความสนุกเปล่า ส่วนนายก็แค่เด็กโฮสอะ
แต่ผมสัมผัสได้นะพี่ เวลาที่ผมคุยกับเขา เวลาที่ผมมองตาเนี่ย ผมรู้เลยว่าเขาต่างจากแขกคนอื่น
เลิกคิดได้แล้ว แล้วก็เลิกทำงานแบบนั้นด้วย วันนี้เรามีนัดไปดูสถานที่ทำร้านอาหารกันจำไม่ได้หรอ
ได้พี่ แต่ว่าพี่ต้องพาผมกลับมาให้ทันผมไปบาร์นะ ผมอยากเจอพี่คืนนั้น
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง